หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ จากร้านเปรมประชาแอร์นะครับ วันนี้มานำเสนอในส่วนของตู้แช่ pan ตรงนี้ครับ pan ตรงนี้ไม่ต้อง pan ผมครับ มานำเสนอในส่วนของตู้แช่ฝาทึบแล้วก็ฝากระจก แล้วก็ตู้แช่เครื่องดื่มนะครับ ของยี่ห้อ Natural นะครับ pan ตัวนี้ครับผม pan ที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นขนาดเล็กสุดของทางร้านนะครับ ขนาด 4.5 คิวนะครับ 127 ลิตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 67 แล้วก็ความลึกอยู่ที่ 56 ความสูงอยู่ที่ 83 นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาท สินค้าเป็นสินค้าตัวโชว์นะครับ ประกันศูนย์อยู่ 6 เดือนนะครับ ประกันร้าน 6 เดือน ถ้ามีปัญหาจะติดต่อศูนย์หรือร้านก็ได้นะครับ ตัวนี้คือจุดตัวเริ่มต้นของ ตู้แช่ฝาทึบนะครับผม ตอนนี้ตัวถัดไปเป็นขนาด 7.8 คิว 4,900 นะครับ ผมจะไปไวหน่อยนะครับ แล้วก็ 10.2 คิว 6,300 นะครับ แล้วก็ถัดมา 12.4 คิว 7,300 นะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของ 14.8 คิว 8,900 นะครับ ตัวนี้มีข้อพิเศษนะครับของตู้แช่ตัวนี้ เนื่องจากมีกระจกอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ตู้แช่ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษกว่าตัวอื่น คือมี2 step แล้วก็มีฝาปิดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีตัวในส่วนของฝากระจกด้านอีกด้านหนึ่ง step นี้ ตัวนี้เป็นตู้แช่ที่ขายดีนะครับ 14.8 คิว 8,900 นะครับ แล้วตัวใหญ่สุดของทางร้านเป็น 2 ประตูนะครับ ตู้แช่ 2 ประตูนะครับ ขนาดอยู่ที่ 18.4 คิว 520 ลิตรนะครับ ตัวนี้มีสต็อกทั้งหมด 6 ตัว ตอนนี้เราขายไป 3 ตัวแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผม ตอนนี้ step ถัดไปผมจะดูสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมด no frost นะครับ no frost ไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ 1-3 องศานะครับ แล้วก็3ถึงลบ23 องศาเนี่ยจะเป็นในส่วนของแช่แข็งทำอุณหภูมิสูงสุดได้ถึงลบ23 องศานะครับผม ตัวถัดไปคือการทำความสะอาดนะครับ ซึ่งปกติสินค้า product ตัวนี้จะ เขาเรียกอะไรประกัน ศูนย์อยู่ที่คอมเพรสเซอร์ 5 ปีอะไหล่ 1 ปี แต่เนื่องจากสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าตัวโชว์นะครับ เป็นสินค้าตัวโชว์วางโชว์ตามห้างตัวแทนจำหน่าย ราคามันก็จะลดจากราคาป้ายอยู่ประมาณ 35-50% นะครับ และดังนั้นในส่วนของประกันมันก็จะอยู่ที่ 6 เดือนนะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็นตู้แช่ฝากระจกนะครับ ตัวนี้นะครับตู้แช่ฝากระจก ผมมีขนาดเดียวอยู่นะครับ ตอนนี้ขนาด 10.2 คิว ความกว้าง 129ราคาอยู่ที่ 8,400 บาทนะครับ ฝากระจกก็จะมีตะกร้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ตะกร้าข้างในมันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม แล้วตัวถัดมาเป็นตู้แช่เครื่องดื่มครับผมมี 3 ขนาดนะครับ ตู้แช่เครื่องดื่มมี 3 ขนาดนะครับผม ก็จะเป็นขนาดเล็กสุด 8.8 คิว ราคา 7,000 นะครับ แล้วก็ขนาด 12.4 คิว ราคา 9,500 นะครับ ใหญ่สุด 2 ประตูนะครับ ขนาด 20 คิว ราคา 12,500 บาท ซึ่งสินค้าจากการดูข้างในข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่ยังไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราขายเนี้ยราคานี้ก็จะเป็นราคาหน้าร้านไม่รวมขนส่งนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดขึ้นอยู่กับการซื้อตามขนาดตามราคาค่าขนส่งไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อขนาดใหญ่ค่าขนส่งก็อาจจะถูก ถ้าซื้อขนาดเล็กค่าขนส่งก็ดูตามขนาดกับระยะทางที่จะจัดส่งนะครับ ถ้าสนใจจะ direct เข้ามาดูสินค้าที่ตัวโกดังเนี่ยก็ติดต่อพิมพ์ใน Google คำว่าโกดังเปรมประชาแอร์บางปะอินนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ 500 เมตรนะครับผมสนใจก็ direct สอบถามมาได้ ไม่ว่าจะเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok หรือในส่วนของ Shopee Lazada ร้านมีจัดจำหน่ายทุกช่องทางขายครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามวันนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดี